สวัสดีครับ พบกับแมงภู่พระเครื่องและของสะสมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็นำสิ่งสวยๆงามๆขนาดเครื่องขนาดใจ นี่ครับบ่วงนาคบาศ บ่วงนาคบาศหรือโบราณเรียกว่างูกินหางนะครับ ก็คืองูกินหาง งูจะกินหางตัวเอง ก็เปรียบเป็นกุศโลบายว่ากินไม่หมด เพราะกินเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะครับ ก็จึงคณาจารย์จึงมาทำเป็นเครื่องรางนะครับ เพื่อค้าขายโชคลาภนะครับนี่ งูกินหางชิ้นนี้เนื้อเป็นออกสำริดนะครับ หายาก ไม่ค่อยมีนะครับเนี่ยหายากมากๆนะครับ เป็นเนื้อออกสำริด งูกินหางนะครับ ส่วนชิ้นบนนี้เป็นของใหม่นะครับ เป็นเนื้อทองผสมทองเหลืองนะครับ งูกินหาง เครื่องรางของทนสิทธิ์นะครับ กันเพศกันภัย กันได้ทั้งปวงเลยนะครับ ไม่แพ้มีดหมอเลยนะครับ ก็มีของแปลกๆก็จะมาได้รับชมกัน ชิ้นนี้ค่อนข้างหายากนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ มารับชมกันอีกหนึ่งชิ้นนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อดินนะครับผมเนื้อดิน น่าจะเป็นดินผสมผง เป็นเจ้าเงาะเรียกทรัพย์นะครับ เจ้าเงาะเรียกทรัพย์ ก็ให้รับชมกันสวยๆงามๆของแปลกๆนะครับ ดูเนื้อ เจ้าเงาะเรียกทรัพย์ เรียกโชคเรียกลาภนะครับ เรียกสิ่งดีๆทั้งหลายเข้ามาในชีวิตนะครับ เจ้าเงาะ เจ้าเงาะเรียกทรัพย์นะครับ องค์ขนาดค่อนข้างใหญ่ มีอะไรแปลกๆใหม่ๆก็จะให้เพื่อนๆมาได้รับชมกันนะครับ ช่วยกดติดตามช่องแมงภู่พระเครื่องและของสะสมนะครับ ได้อะไรมาใหม่ๆหรือมีของใหม่ๆก็จะนำมาเสนอกันไปเรื่อยๆในระยะยาวนะครับ ก็จะได้ความรู้หลากหลาย ถ้าสิ่งไหนที่ไม่รู้ก็ได้ความสวยงามได้เห็นกันไปว่าเออมันมีอยู่นะ เราก็จะรวบรวมเท่าที่เรามีความสามารถที่จะรู้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับท่าน